อย่าแย่งกันนะ อย่าแย่งกันนะ อย่าแย่ง
ข่อยก็สิเป็นโรคซึมเศร้าคือหมู่เจ้า
อย่าแย่งกันนะ
ได้ไลฟ์สด
อย่าแย่งกันนะคะ อย่าแย่งกันนะคะ
ลงคลิป ถ้าลงคลิป กลัวมันจะ
ไม่ให้แย่งกัน
ซ้ำอีก วันนี้ก็เลยแบบไม่กล้า น่าจะลงได้หรือเปล่า ไม่รู้ ถามผู้เชี่ยวชาญก่อนนะคะ
อย่าแย่งกันนะคะ อย่าแย่งกันนะคะ
ดูทุกวัน ดูแล้วมีความสุข ขอบคุณค่ะ
อย่าแย่งกันนะคะ ยายสิเก็บไว้ให้ สมุด อันนี้ของสมุด
ไลฟ์ในติ๊กต็อกค่ะยาย อ่ะ ติ๊กต็อก ติ๊กต็อกยายก็เล่นได้ใช่ไหม ยายมีติ๊กต็อกอยู่
ได้แม่
เออเหรอ แล้วมันได้ยังไงอะ ของขวัญ
ต้องเปิดยอดแล้วเขาส่งเองส่งเอา
ค่ะ
เดี๋ยวเขาส่งเอง
เออ
มันจะขึ้นในระบบอยู่ว่าเราได้เท่าไหร่
อย่าแย่งกันค่ะ อย่าแย่งกันค่ะ ไว้ ใครเอาตาออก ใครเอาตาออก พี่พลอยเหรอ
ในเฟซทางเรื่องมัจฉาอ่านไม่ทัน
พี่พลอยเอาตาออกเหรอ
ไม่ใช่ตา
ว่าแล้วว่าตาไปไหนเนี่ย ตาไม่เห็น ไม่เห็น แต่ไม่ วาย
แม่ว่าบ่เป็นงวดก่อนเด้ เค้กมันหน่อย
ความสุข ความสุขของคุณยาย คุณย่า คุณป้าทั้งหลายนะคะ ลงคลิปไม่ได้เหรอ น่ากลัวมันซ้ำ กลัวมันทำแบบว่าซ้ำเหมือนเดิมอย่างเงี้ย กลัวเขาบล็อกเราอีกนานไปเลย ก็เลยไม่ลงนะ แต่ไม่รู้นะ แต่ว่ามันมีหลายคน ลุงวิทย์แต่ก็เลยกลัวมันเลยก็ไม่กล้าลงเลย คุณสาคร เป็นกำลังใจให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อย่างเช่นบุรีรัมย์ อะไรอย่างนี้นะคะ หลายๆ จังหวัดนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่าน นายทหารทุกท่านด้วยนะคะ ดูอยู่นะคะ ขอบคุณนะคะ ส่งกำลังใจให้เด้อ ได้บ่มีหม่องอยู่ก็มาอยู่นำแม่ยายแตนเด้อ อยู่นำน้องเพชรน้องพลอยเด้อ อีพ่อบอยไลฟ์สดอยู่ว่าสิไปมื้อใด มื้ออื่น มื้ออื่น
ที่ดูก็กดใจครับ ที่กันครับ บ๊ายบายจ้า
เอ้ย เขาไลฟ์สด <laughs> เขาไลฟ์สดกล้อง บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ต้องคนเอาหมุนเนี่ย
คนไหนคะ
หมุนอันนี้
ฮักคือเก่าจ้า ขอบคุณค่ะ นอนหลับค่ะ แม่นอนหลับอยู่ ลุกมาเล่นกับลูกแล้วทั้งขึ้นนอน นอนหลับค่ะ ลงรูปธรรมดาค่ะ นึกว่าลงไม่ได้
อะไรอ่ะ ทิ้ง กินไม่ได้นะน้องพลอย
อ๋อแอปแดงของแม่แตนใจเกินแสนก็น่าจะได้อยู่ เมื่อก็เจ้าสิพ่อน้ำไปบอกขอญี่ปุ่นที่
ชื่ออะไรของแอป
เอ้าเหรอ
ก็ต้องบอกเขาต้องบอก
เหรอแม่แตนใจเกินแสน
แม่แตนใจเกินแสน
ค่ะ